ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าครับว่าผลถาวรทุกผลใน Blox Fruits นะฮะมีราคาแค่ศูนย์ Robux ครับ อ้าวอ้าวงงเลยดิงงเลยเจอคำถามแบบนี้เข้าไปเนี่ยงงเลยใช่ไหมฮะแม่และผมเชื่อประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะจะต้องเม้นว่าไม่มีขี้โม้ผลถาวรศูนย์ Robux เหรอขี้โม้ แต่ผมจะทำให้มันเป็นจริงในคลิปนี้ครับและตอนนี้นะฮะใน map Earth ทรีของผมนะฮะมีผู้เล่นอยู่แค่คนเดียวครับเมื่อกี้ add เพื่อนมาด้วยนะฮะตอนนี้ผมอัดคลิปช่วงตีห้าสิบห้านาทีครับและคนคนนี้อาจจะเป็นผู้โชคดีของเราในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาตั้งคำถามกับคนที่เล่นใน map ของผมครับว่าน้องน้องคิดว่าผลถาวรเนี่ยมีผลไหนราคาศูนย์ Robux หรือเปล่าถ้าเขาตอบว่าไม่นะครับเขาจะไม่ได้รับผลถาวรจากผมครับแต่ถ้าเขาตอบว่ามีนะฮะเชื่อว่ามีนะครับผมเนี่ยจะให้ผลถาวรอะไรก็ได้กับเขาหนึ่งผลครับอ่าฮะเดี๋ยวผมดึงตัวเข้ามาก่อน ว่าไงน้องชาย ครับโอเค เอฟ ซี คังอ๋อ เอฟ ซี คังนะฮะคังคือใครอะ น้องชายพี่มีเรื่องจะถามว่าไงครับเอ้ยต้องอย่างนี้สิ น้องชายเชื่อไหมว่าผลถาวรราคาศูนย์ Robux นั้นมีจริงอ่ะยังไงเชื่อเปล่าดูซิว่าเขาจะตอบยังไงนะครับจะตอบยังไงนะ เชื่อเชื่อครับโอ้โห โอ้เหี้ยผู้โชคดีคนแรกผมก็นึกว่าจะไม่เชื่อนะฮะเฮ้ยผู้โชคดีคนแรกเลย ทำไมถึงเชื่อเออทำไมถึงเชื่อเหรอโอ้โหผมก็นึกว่าจะแบบไม่เชื่ออะไรอย่างนี้นะฮะโอ้โหคนแรกเราก็ได้แจกแล้วโอเคเราถามเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงเชื่อนะครับ ก็เห็นในคลิปพี่ไงโอ้โห แสดงว่ารู้ว่าผมเข้ามาแจกนะฮะแหมไอ้นี่แผนสูงตีห้าตีห้าเข้ามาดักรอผมเลยดูทุกคลิปเลยโอ้โห ว้าว เอฟ ซี ตัวจริงนี่ใช่ไหม เอฟ ซี ตัวจริงใช่ไหม น้องชายอ่ะชอบผลอะไรมากที่สุดอะชอบผลอะไรมากสุดน้อง แหม่คิดนานคิดนาน ตอบดีๆนะตอบผลไหนแจกผลนั้นนะ ตอนแรกบอกสปิริตนะฮะแต่จู่ๆบอกว่าไม่ครับเอาเป็นประตูแทนครับผมก็เลยถามให้ชัวร์นะว่าประตูใช่ไหมนะฮะน้องเขาตอบว่าใช่ โอเค งั้นพี่ให้ประตูถาวร โอเคนะน้องชายโอเค <laughs> ขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวผมรับเพื่อนน้องเขาก่อน ตามพี่มาที่ห้องวีพี่เลย เออ เป็นไงท่านผู้ชม แค่คุณเข้ามาเล่น map ผมนะฮะ คุณก็มีโอกาสได้ผลถาวรจาก map Blox Fruits ฟรีๆแล้วฮะ เอาละมาแล้ว รอแป๊บ ผลประตูใช่ไหม ร้านค้า ประตูมันราคาเท่าไหร่ สองพัน Robux โอ้โห จิบจิบเอาไปให้เป็นของขวัญนนะฮะสำหรับผู้โชคดีที่มา on รอผมในเวลาตีห้านะฮะ รับไปเลย เรียบร้อยครับ โอ้โห แจกง่าย แจกจริงนะฮะ ไม่มีลูกเล่นไม่มีน้ำลายครับผม ดีใจด้วยน้องชาย โอเค ขอบคุณครับ โอ้ย เอาละเข้ามาเล่น map ผมนะฮะ เจอผม on ตอนไหนนะฮะ เวลาตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยคือเวลาทำคลิปนะฮะ ถ้าเจอผมเวลานั้นคือโชคดีแน่นอนครับ พี่ไปละน้อง อ๋อ สุ่มได้ผลหนาม ดวงไม่ดีแล้วเราอะ ไหนๆก็แจกไปหนึ่งคนแล้วนะฮะ ผมขอแจกอีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันครับ ตอนนี้ใน map นะฮะ เริ่มมีคนเข้ามาแล้ว ตอนนี้มีสองคนแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะถามคนที่มีตังอยู่ หนึ่งพัน ก่อนก็แล้วกันครับ แสดงว่าตั้งใจหาเงินอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าคนมีตังอยู่ หนึ่งพัน ตอบว่าไม่เชื่อนะฮะ เราก็จะไปถามคนที่มีตังอยู่ หกร้อย ครับ มา ปัง อุ้ย <laughs> พิมพ์ เอาใหม่ น้องชาย น้องชายเชื่อเรื่องที่ว่ามีผลถาวรราคาศูนย์ Robux ไหม เขาจะตอบยังไงนะ เชื่ออยู่ครับ โอ้โห มันไม่มีใครตอบไม่เชื่อเลยเหรอ <laughs> มันไม่มีใครตอบว่าไม่เชื่อเลยเหรอ ทำไมถึงเชื่อ เห็นมีหลายคนได้ผลฟรี โอ้ มุกนี้ มุกนี้มันใช้ไม่ได้งั้นเหรอ โถ่เอ้ย ฮ่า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  กูขำแห้งเลย โอเค เป็นผู้โชคดีคนหนึ่งครับ แล้วน้องชายอ่ะชอบผลไหนมากที่สุดครับ เออ น้องชายชอบผลไหนมากสุดบอกพี่ทีครับ พระไม่ก็คิสึเนะ โอ้ แต่ว่าพระมันมานำหน้าไง <laughs> กูมีทางรอดแล้ว โอเค น้องพิมพ์พระก่อนเองนะ ถ้าเกิดว่าน้องพิมพ์คิสึเนะก่อนนะ พี่ให้คิสึเนะน้องแล้ว งั้นพี่จะให้พระถาวรนะ เออ น้องพิมพ์มาสองผลน่ะ แต่น้องดันพิมพ์ผลพระไว้ด้านหน้าสุดนะครับ จริงเหรอ จริงสิ จริงๆน้องน่าจะพิมพ์มาแค่ผลเดียวอะถ้าพิมพ์ผลเดียวเนี่ยผมตันเลยนะ ผมไม่มีทางเลือกเลยนะ เออ <laughs> งั้นก็เอาพระไปน้อง เอ็งพิมพ์มาสองผลเองอะ ทำไงจะได้อะไม่ต้องทำอะไรครับน้อง ตามพี่มาห้องวีของพี่เลย โลกสองนะ โอเค โอ้โห มุกนี้ ผมก็นึกว่าจะเจอคนที่ตอบ โอ้ย กูไม่เชื่อหรอก มึงขี้โม้อะไรแบบนี้นะฮะ สรุปคลิปนี้ขาดทุนเลยฮะ โอเค เจอกันห้องวี อ่ะ มาแล้ว โอเค รอแป๊บ โหยเล่นมุกกับใครไม่ได้เลย ให้เป็นของขวัญครับ เซ็งเลยอะ รับไปน้องชายผลของการตอบถูก เรียบร้อยครับ ยินดีด้วยผู้โชคดีคนที่สอง เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับพี่ โอเค <laughs> ขาดทุน เออ ขาดทุนเลย พี่ไปแล้วนะ <laughs> ท่านผู้ชมครับ วันนี้ขาดทุนหนักฮะ รับบริจาคด่วนเลยสำหรับใครนะฮะ อยากเป็นสปอนเซอร์ใน map ของผมนะฮะ มาเลยครับ บริจาคทีละสิบ Robux ห้า Robux ยี่สิบ Robux หนึ่งร้อย Robux หนึ่งพัน Robux หรือหมื่น Robux ก็ได้นะฮะ โอ้โห วันนี้เจ็บจริงฮะ ไม่มีใครตกหลุมพรางผมเลย ทุกคนต่างตอบว่าเชื่อหมดนะฮะ เออ เสียใจอ่ะ <laughs> นึกว่าจะหลอกเด็กได้ซะอีก โอเคครับ และก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก่อนจบคลิปกันไปนะฮะ ผมก็จะย้ำเหมือนเดิมเช่นเคยครับ การแจกผลถาวร แจกรหัสของผมนะฮะ มันขึ้นอยู่กับว่าผมจะมาแจกเมื่อไหร่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะให้ใครมาขอนะฮะ เพราะงั้นแล้วสำหรับใครที่อยากได้ แล้วทักเพจมาก่อกวนนะฮะ มาขอผลถาวร มาขอรหัสฟรีนู่นนั่นนี่ ผมย้ำนะครับว่าผมไม่แจกให้นะฮะ ผมจะแจกก็ต่อเมื่อผมอยากแจก ไม่ใช่ว่าทักมาแล้วผมจะให้นะฮะ เพราะงั้นแล้วบอกตรงนี้นะ ใครก็ตามที่ทักเพจ Facebook มา ผมแบนอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าถือว่าไม่ให้เกียรติกันนะฮะ ถ้าอยากได้เข้ามาเล่นใน map Earth ทรี map ของผมครับ วันไหนผมรู้สึกอยากแจก ผมจะมาแจกเองนะฮะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้นโชคดีเข้ามาเจอตอนที่ผมแจกหรือเปล่า ถ้าคุณโชคดีเหมือนสองคนนี้ คุณก็จะได้รับผลถาวรจากผมเองครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ